ค่ะ รายการต่อไปก็จะเป็นรายการของวันที่ 31 มกราคม หัวข้อที่ 5 ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธิ เราจะกลับไปที่โปรแกรม เข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภท กดปุ่ม Workflow เราจะลงมาที่ปิดบัญชี สมุดรายวันที่เราจะใช้ก็คือเล่ม GJ สมุดรายวันทั่วไป ให้กดปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นเราจะเพิ่มรายการโดยกดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ วันที่เราจะใส่เป็นวันที่ 31/01/54 ขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะ โปรแกรมจะขึ้นมาบอกว่าวันที่นี้เป็นวันที่ที่ปิดงวดแล้ว สามารถลงรายการได้คือ ช่องทายตัว C ที่เราเคยบันทึกไป รายการปิดบัญชี เราจะต้องใส่เป็นตัว C ต่อไปนะคะ โดยกดปุ่มโอเคค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือนใด โดยโปรแกรมระบุว่า 01/2554 ซึ่งถูกต้องแล้วให้เรากดโอเค จากนั้นโปรแกรมจะถามว่าจะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรให้บ้าง โดยเราจะเลือกที่ปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย ให้กด Enter หรือดับเบิลคลิกค่ะ โปรแกรมก็จะดึงรายการที่เราบันทึกไว้เกี่ยวกับรายได้และค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาทำรายการปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย เราจะมาตรวจสอบกันนะคะ ขายสด เดบิตขายสดอยู่ที่ 9,500 บาท ขายเชื่อ 29,100 บาท เครดิตสินค้ารับคืนและส่วนลด 3,500 บาท เครดิตซื้อเชื่อ 86,000 บาท เดบิตต้นทุนขาย 57,700 บาท เครดิต เงินเดือนและโบนัสพนักงาน 40,000 บาท ค่าจ้างและค่าบริการ 10,000 บาท ค่าน้ำประปา 2,100 บาท ค่าไฟฟ้า 3,100 บาท ค่าโทรศัพท์ 1,200 บาท เงินสมทบกองทุนประกันสังคม 200 บาท ค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์ 934.25 บาท กำไรสุทธิประจำปี 50,734.25 บาท ค่ะ ในที่นี้เราจะเห็นว่าบริษัท จะขาดทุนอยู่ที่ 50,734.25 บาท ค่ะ หากตรวจสอบถูกต้องแล้ว เราจะกด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ ให้เรากดปุ่ม Yes ค่ะ ก็จะกลับมาที่หน้าจอนี้ ให้เรากดปุ่ม Escape ออกค่ะ ค่ะ voucher ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรายการก็คือ ปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย ไปบัญชีกำไรขาดทุน หากถูกต้องแล้วให้เรากด Escape ออกค่ะ Cancel ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับรายการนี้ ขอบคุณค่ะ